หลังจากที่มีข่าวว่าสาวเจนี่จะได้มาร่วมงานละครกับหนุ่มฟิล์มอีกครั้ง แต่หวานใจไฮโซหนุ่มตั้มสั่งเบรกซะงั้น อะเมื่อวานนี้ได้เจอตัวสาวเจนี่ เจ้าตัวก็โต้ทันควันว่า
คงไม่ใช่อะค่ะ เพราะว่าพี่ตั้มเนี่ยคือพี่เขาจะไม่มายุ่งกับงานเจนนี่อยู่แล้วอะค่ะ
คือมีติดต่อคู่กับฟิล์มจริง
ใช่ค่ะ
อืมแต่เราปฏิเสธไปก่อน
ค่ะ ถ้าจะให้ถ่ายสองเรื่องในเวลาเดียวกันไม่ไหวอะค่ะ
อืมตกใจไหมเห็นฟิล์มให้สัมภาษณ์จะเล่นละครกับเจนนี่อะไรอย่างเงี้ย
ก็ ไม่ทราบอาจจะแบบว่าไม่รู้ว่าใครสื่อสารอะไรยังไงผิดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วโอกาสเล่นกับฟิล์มก็ยังมีอยู่ใช่ไหมครับ
อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ
ส่วนสาวเมย์ก็โสดเนื้อหอมจริงๆ ล่าสุดเห็นว่ามีไฮโซหนุ่มเจ้าของคอนโดที่พัทยามาขายขนมจีบ ขอให้เป็นพรีเซนเตอร์คนพิเศษด้วยใช่ไหม
เป็นแค่นายจ้างค่ะจ้างงานกันค่ะ เอาเหรอคะ ก็ขอบคุณค่ะ ถ้าอย่างนั้นจ้างงานอีกก็ได้ค่ะ ถ้าไม่ชัวร์จะไม่มีคำว่าแฟนแน่นอนค่ะจากเมย์ค่ะ
อืม